English with Teacher Polly. Hello, how are you? สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ Days of the Week วันทั้ง เจ็ด กันค่ะ เอ๊ะ ในหนึ่งสัปดาห์มีวันอะไรบ้างเอ่ย วันแรกนะคะ Monday วันจันทร์ วันที่สอง Tuesday วันอังคาร สาม Wednesday วันพุธ สี่ Thursday วันพฤหัสบดี ห้า Friday วันศุกร์ หก Saturday วันเสาร์ เจ็ด Sunday วันอาทิตย์ Seven days of the week: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Teacher Polly ฝากให้เด็กๆฝึกท่องจำกันด้วยนะคะ